บทเรียนที่ เจ็ด การดราฟรูปภาพและออกแบบไวนิล สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่ เจ็ด จะประกอบด้วยความหมายของการดราฟ การดราฟรูปภาพ การออกแบบและสร้างชิ้นงานไวนิล ความหมายของการดราฟก็คือการคัดลอก ลอกแบบหรือร่างแบบให้ออกมาเหมือนกับงานต้นฉบับมากที่สุด โดยส่วนใหญ่จะทำในโปรแกรม Adobe Illustrator หรือ Adobe Photoshop ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทำได้ง่ายรวดเร็วและได้ผลลัพธ์งานที่มีคุณภาพสูง การดราฟเป็นคำที่มีความหมายแตกต่างกันออกไปในแต่ละบริบท ด้านการทำงานออกแบบมีความหมายเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง การร่าง Drafting เช่นการร่างภาพ การร่างเอกสาร การร่างงานก่อสร้าง การคัดลอก Copying เป็นการลอกแบบให้ออกมาเหมือนกับงานต้นฉบับ การดราฟรูปภาพสร้างไฟล์ขนาด หกร้อย หกร้อย พิกเซล คลิกเมนูไฟล์แล้วเลือก Place เลือกรูปภาพที่เราต้องการ แล้วคลิกที่ Place คลิกวางที่พื้นงาน คลิกเครื่องมือ Selection Tool เพื่อทำการขยายภาพ ปรับค่าความเข้มจางของวัตถุที่ Opacity ในที่นี้ ปรับให้เหลือประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏดังภาพ คลิกเมนู Object เลือก Lock และคลิกที่ Selection เพื่อทำการล็อกรูปภาพไม่ให้เคลื่อนที่ คลิกเครื่องมือ Pen Tool ปรับค่าไม่ให้ไม่ใส่สีพื้น เลือกขนาดของเส้นเท่ากับ สาม point คลิกที่จุดตามแบบ คลิกเพื่อเดินเส้นตามจุดจนครบ คลิกเครื่องมือ Curvature Tool กดเมาส์ค้างไว้ที่จุดกึ่งกลางของเส้นลากให้พอดีกับภาพต้นฉบับแล้วก็ปล่อยเมาส์ ปฏิบัติจนครบดังรูป ใช้เครื่องมือ Pen Tool เดินเส้นรอบดวงตา คลิกเมนู Object แล้วคลิกที่ Unlock All เพื่อปลดล็อกรูปภาพ คลิกเครื่องมือ Selection Tool แล้วคลิกที่รูปลากรูปต้นฉบับออกมา กดแป้น Delete เพื่อลบจะคงเหลือส่วนที่ทำดราฟไว้ คลิกเครื่องมือ Selection Tool ลากคลุมรูป เปิด panel ชื่อ Pathfinder แล้วคลิกที่ Exclude หมายถึงการยกเว้นเพื่อนำพื้นของดวงตาออก คลิกเพื่อสลับตำแหน่ง ปรากฏสีดำดังรูป แล้วคลิกเลือกสีที่ต้องการ การออกแบบและสร้างชิ้นงานไวนิล สร้างไฟล์ใหม่โดยกำหนดความกว้างและความสูงของแผ่นงาน เช่น ถ้าเป็นขนาดเท่าไม้อาจจะเท่ากับ สองจุดสี่ศูนย์ คูณ หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร ถ้าแปลงค่าหน่วยวัดจะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร คลิกเมนูไฟล์แล้วคลิกที่ New และคลิกที่ More Setting จะปรากฏกรอบให้กำหนดค่าต่างๆตามต้องการนี้กำหนดชื่อ กำหนดความกว้าง กำหนดความสูง กำหนดโหมดสีเป็น ซี เอ็ม วาย เค กำหนดความละเอียด คลิกที่ Create Document การออกแบบและสร้างชิ้นงานไวนิลอันที่สี่ก็คือเมื่อเรากำหนดรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็จะปรากฏ Artboard ดังนี้ คลิกเครื่องมือ Rectangle Tool ลากกรอบสี่เหลี่ยมคลุมพื้นที่งาน คลิกเลือกสีที่ต้องการจะปรากฏดังรูป การพิมพ์ตัวอักษร คลิกเครื่องมือ Type Tool และพิมพ์ข้อความตามต้องการ และปรับรูปสีและขนาดให้สวยงาม คลิกเครื่องมือ Selection Tool กดแป้น Alternate ค้างไว้แล้วลากตัวอักษรเพื่อเพิ่มหรือซ้ำข้อความ แก้ข้อความและปรับรูปแบบสีและขนาดตามต้องการ การใส่รูปภาพและลบพื้นหลัง คลิกเมนูไฟล์แล้วคลิกที่ Place เลือกรูปภาพที่ต้องการและคลิกที่ปุ่ม Place คลิกตรงตำแหน่งที่ต้องการวางรูปภาพ ใช้เครื่องมือ Selection Tool เพื่อขยายวัตถุรูปภาพให้พอดี กำหนดไม่ให้มีสีพื้นและกำหนดสีและขนาดของเส้น ลากล้อมรอบวัตถุที่ต้องการ คลิกที่มือ Anchor Point Tool ปรับเส้นตรงให้เป็นเส้นโค้งให้ครบรอบตามวัตถุปรากฏดังรูป คลิก Fill เพื่อเลือกสีที่ต้องการไม่มีผลต่อการใช้เนื่องจากจะได้สังเกตว่าคลุมวัตถุที่ต้องการหมดหรือไม่ คลิกเครื่องมือ Selection Tool คลิกบริเวณวัตถุทั้งหมด คลิกเมาส์ข้างขวาแล้วก็เลือก Make Clipping Mask บริเวณพื้นหลังจะถูกลบออก จบบทเรียนที่ เจ็ด การดราฟรูปภาพและออกแบบงานไวนิล รายวิชาองค์ประกอบศิลป์สำหรับงานกราฟิก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมเสนอแนะและใบงาน แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอแสดงวิธีการทำอย่างละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วย